ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Kawasaki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์3รุ่นใหม่ ในงาน Motor Show 2023 ระหว่างวันที่ 22 มีนาคม ถึง 2 เมษายน พ.ศ. 2566 ที่จะมาถึง ล่าสุด Facebook Kawasaki Motor Thailand ได้มีการเผยแพร่ภาพทีเซอร์ รถมอเตอร์ไซค์3รุ่นใหม่ ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่า หนึ่งใน 3 รุ่นที่จะมีการเปิดตัวนั้นก็คือ Ninja ZX-4R ปี 2023 รุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอยการเปิดตัวมาอย่างยาวนานข้ามปี มันจะมีราคาค่าตัวเท่าไหร่ การเปิดตัวครั้งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการเปิดตัวในช่วงวิกฤตยอดขายตกต่ำที่สุดในรอบ 50 ปี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ